รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, everything is going my way. I feel so good, I feel I'm understood. Now I'm heading for a new start. Nothing.
สวัสดีค่ะ พบกับมะปรางนะคะกับรายการ Easy Wednesday ค่ะ ทุกวันพุธนะคะทางช่อง ห้า ค่ะ วันนี้นะคะปรางพาคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมโรงแรม Windsor Suite ค่ะ ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบ นะคะ แล้ววันนี้ในช่วง Easy Menu นะคะ ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นนะคะ เด็ดเลยค่ะ จากห้องอาหารญี่ปุ่นจากโรงแรม Windsor Suite ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังสาระที่น่ารู้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวิธีจะประกอบอาชีพให้มั่นคงค่ะ กับ Easy Life by ออมสินค่ะ
ช่วง Easy Life by ออมสิน
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Easy Life by ออมสินกับมิ้วเขมสอนหนูขาวนะคะ วันนี้มิ้วมาอยู่แถวๆนนทบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาชีพหนึ่งนะคะนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วมาดีไซน์ใหม่กลายเป็นชิ้นงานที่สวยเก๋ และที่สำคัญสร้างรายได้อีกด้วยนะคะ นั่นก็คืองานไม้เพ้นสีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมิวมานั่งอยู่กับพี่วีรพงษ์เจ้าของร้านงานไม้เพ้นสี Woody Craft ที่มิวพูดถึงแล้วนะคะ พี่พงษ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เข้ามาในร้านมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
Woody Craft นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อเริ่มทำมาสิบสองปีแล้วครับ
สิบสอง ปีแล้วจุดเด่นของ
ครับ
Woody Craft คืออะไรคะ
คือเรื่องของการดีไซน์ฮะคือว่าของเราทางเราเราออกแบบตลอดเวลาคือลูกค้ามีไอเดียมาแบบไหนคือเราสามารถออกแบบตอบสนองความต้องการได้ตลอดเวลาเลยทำให้เราอยู่ได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าถูกใจลูกค้า
ครับใช่ครับ
แบบนี้สินค้าที่ขายดีเป็นพิเศษของ Woody Craft คืออะไรคะ
ที่ขายดีที่สุดจะเป็นพวกที่ใส่กระดาษทิชชู่อะครับ
ค่ะ
ครับ
มิวมาถึงร้านแบบนี้แล้วต้องให้พี่พงษ์ลองทำให้ดูหน่อยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำสินค้าขายดีของ Woody Craft กันเลยนะคะ นั่นก็คือที่ใส่ทิชชู่นั่นเองนะคะ
ครับ
เริ่มจากอันดับแรกเราสเก็ตแบบในแผ่นกระดาษแล้วแล้วก็มาร่างบนแผ่นไม้จริงแล้วก็ฉลุตามแบบเป็นแผ่นไม้จริงแล้วเราก็มาลงสีพื้นโดยรวม
อืม ค่ะ
หลังจากเพ้นลายลงสีเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะ
ครับ ก็มาประกอบเป็นชิ้นงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปยิงน็อตเพื่อความแข็งแรงอีกทีนะฮะ
อืมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องเรียกได้ว่าน่ารักมากเลยนะคะ กว่าจะมาเป็น Woody Craft แบบนี้มีสินค้าที่ขายดีแบบนี้พี่พงษ์เจอกับอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ก็เบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของเงินทุนนะครับ
พอดีทราบว่าที่ธนาคารออมสินมีบริการสินเชื่อธุรกิจและ เอส เอ็ม อี เพื่อผู้ประกอบการก็เลยไปขอคำแนะนำและขอใช้บริการซึ่งเจ้าหน้าที่แนะนำดีมากๆครับนอกจากอัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงมากแล้วขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินมากๆที่มีบริการดีๆอย่างนี้ให้กับผู้ประกอบการอย่างเราครับ
คุณผู้ชมคะธนาคารออมสินพร้อมอยู่เคียงข้างทุกธุรกิจของคุณเสมอนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่พงษ์มากๆเลยนะคะมาทำที่ใส่กระดาษทิชชู่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ มิวและพี่พงษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ และกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอน โอน จ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ภัทรวีบุญประเสริฐมาแล้วค่ะ พร้อมกับรายการบันเทิงซึ่งก็มีสาระอยู่ตลอดเวลานะคะ เรื่องที่คุณอยากรู้ เรื่องที่คุณควรรู้รับรองว่าอยู่กับเราเนี่ยดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวแน่นอน
อาแฮมอาแฮมอาแฮมค่ะคุณแป๋ว
ค่ะอุ๊ย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผิดช่องแล้วค่ะ
กำลังเพลินคือเห็นกล้องไม่ได้เลยค่ะ เห็นไม่ได้เลยอืม
นะคะ วันนี้ค่ะคุณแป๋วภัทรวีนะคะเป็นแขกรับเชิญของเราค่ะเอาละค่ะวันนี้คุณแป๋วมาที่นี่มีเรื่องราวมากมายที่จะคุยกันนะคะเดี๋ยวถามถึงเรื่องงานก่อนนะคะนอกจากเห็นคุณแป๋วที่
ค่ะ อ่าฮะ
Nine Entertain แล้วนะคะมีงานอื่นอีกไหมคะที่ต้องทำในทุกๆวัน
อ่า อ๋อใน Entertain นี่เป็นงานหน้าจอค่ะ
ค่ะ
อีกส่วนนึงก็คือเป็นงานหลังจอ
ค่ะ
เป็นงานพวกใช้เสียงค่ะ
เบื้องหลัง
ลงสปอต ลงเสียงสารคดีพวกเนี้ยค่ะ
ทำด้วย
ทำด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าประเด็นสำคัญในการพูดคุยในวันนี้ค่ะนั่นคือเรื่องราวที่อยากจะถามนะคะทราบมาว่าคุณแป๋วนะคะเห็นตัวเล็กๆหุ่นดีอย่างนี้แอบไปลดหุ่นมาด้วย <chuckles> อือหือ
เห็นว่าตัวเล็กๆไงเออ
ค่ะ
คนตัวเล็กเนี่ยน่าสงสารที่สุดเลย
อืม
คือจะซ่อนอะไรต่อมีอะไรไว้ข้างในภายใต้คำว่าตัวเล็กอะค่ะ เราเชื่อนะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็แอบเป็นนะ
ค่ะ นี่เก๋ก็เป็นนะ <chuckles> เป็น
เป็นนะ นั่งอยู่อย่างเงี้ย ใครๆก็บอกตัวเล็ก
อือหือ
แต่เรารู้ว่าพุงเนี่ยนั่งเนี่ยเป็นชั้นเลย
ใช่ใช่ เราจะอึดอัดใช่ไหมคะ
มากอึดอัดมากใส่เสื้อผ้ายากค่ะ
อืม
ต้นขาเนี่ยก็จะแบบแบะออกด้านข้าง เดินกันต้นขาใหญ่เบียดกันอยู่
อืม แล้วเคยลดด้วยวิธีไหนบ้างคะ
อุ๊ยไม่อยากจะเมาส์แต่ว่าสารพัดวิธีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมกินยาลดความอ้วนก็เคย
อ
นับแคลอรี่ก็เอากลายเป็นเวลาจะทานอะไรขึ้นมาก็ได้กี่แคลอรี่
ืม อ้าวค่ะ
แล้วเราใช้กี่แคลอรี่มันมันก็เยอะสำหรับแป๋วอะเออ
มันเยอะอะฮะค่ะ
พอไปทานยาปุ๊บมันก็มีเอฟเฟกต์ตามมา โอ้โห
อืม
ปากคอแห้งไม่มีความสุขแล้วก็ยกเลิกไป
ยกเลิกไป
แถมตามมาด้วยโยโย่อีกต่างหาก
เพราะฉะนั้นจึงลดเฉพาะจุด
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
เน้นที่เฉพาะจุด
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ สถาบันที่แป๋วให้เขาดูแลเรื่องเรื่องรูปร่างของแป๋วเนี่ยเป็นสถาบันจากอิตาลี
ค่ะ
แต่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะมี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 เครื่องวัดสัดส่วน
อืม
นะคะ เครื่องวัดสัดส่วนเนี่ยก็จะวัดเราในทุกๆระนาบเลยว่าตอนนี้เรามีส่วนเกินอะไรบ้าง ตรงไหนที่เราต้องเพิ่ม ตรงไหนที่เราต้องลด
อืม
แต่ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
อา ค่ะค่ะ
อ่าแล้วเครื่องนี้ก็จะบอกว่าเราควรที่จะใช้โปรแกรมอะไรบ้าง ทั้งหมดเนี้ยมันมีอยู่แล้วในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ซึ่งแบบโอ้โหไฮเทคมากๆ
ใช่ คราวนี้ก็ต้องถามว่าหลังเข้ารับการดูแลแล้วเนี่ยนะคะรูปร่างดีขึ้นยังไงบ้าง
โอ้ยอันเนี้ย proud to present สุดๆนะคะเอาน้ำหนักก่อน
<chuckles> ค่ะ
น้ำหนักอะเมื่อก่อนหนัก ห้าสิบสอง และแป๋วสูงแค่
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เองคิดดูนะคะว่าอึดอัดขนาดไหนนะคะเออ
อืมค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบสาม ลงไปเก้ากิโล
ว้าว น่าอิจฉาเป็นที่สุด <laughs> ค่ะ
เฮ้ย อิจฉาแป๋วได้เลย เสื้อผ้าเปลี่ยนไซส์หมดเลยอืมภูมิใจมาก
เปลี่ยนไซซ์หมดเลยนะคะ อืม
เอวก็ได้เอวในฝันค่ะ เมื่อก่อนแป๋วเอว
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ลดลงไป สามสี่ นิ้วแล้วอะค่ะ หน้าท้องค่ะ หน้าท้อง ไอ้ที่เวลานั่งแล้วกองเป็นก้อนเนี่ย ตอนนี้ไม่กอง
อืม
แขนที่เคยย้อยกระชับขึ้นไปหมดเขาไม่ได้ดูแลแค่ว่าเราน้ำหนักเยอะและปรับให้เล็กลง
อือหือ อืม ค่ะ
หรือเรามีปัญหาเฉพาะจุดแล้วปรับเฉพาะรูปร่างซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มานั้นไม่ใช่แค่รูปร่างคุณผู้ชมค่ะสุขภาพด้วยดีขึ้น
ใช่ แค่นี้อีกคำถามหนึ่งช่วยถามแทนคุณผู้ชมดีกว่านะคะว่าเอ๊ะถ้าใครที่ยังลังเลมันจะลดได้หรือลดไม่ได้เราอ้วนน้อยเราอ้วนมากนี่ตัดสินใจยังไงคะ
วิธีการก็ไม่ยากหรอกค่ะของนี้แป๋วเข้าใจนะว่าเราควรจะต้องศึกษาก่อนนะคะแป๋วเนี่ยเริ่มต้นจากการที่
ใช่
ถามจากเพื่อนๆเพื่อนๆไปทำที่ไหนมาแล้ว
ค่ะ
work ไหมแล้วหลังจากนั้นแป๋วก็จะเข้าไปดูการทำงานของเขาเพื่อดูหลักการทำงานของเขาค่ะ
อา เราเลือกได้ใช่ไหมคะอืม
เราเลือกได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมคะ คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องมีวินัยค่ะเราต้องมีความตั้งใจจริงด้วย
ค่ะ อา
เราก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกันไง
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข้อมูลครบถ้วนที่สุดนะคะคุณผู้ชมมีข้อมูลสำหรับที่จะตัดสินใจวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมรายการของเราขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Slim Up Center ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 ศูนย์
Monday, Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday.
ช่วง Easy Menu สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาด คัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย เครื่องปรุงรส iChef รับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า สิบ ล้านซอง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี ยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว น้ำจิ้มสุกี้ซันซอส อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน
ในช่วง Easy Menu วันนี้นะคะ ปังมาถึงห้องอาหารญี่ปุ่นนะคะยูเซนค่ะ ห้องอาหารนี้นะคะ อยู่ในโรงแรม Windsor Suite นะคะ ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบ ค่ะ วันนี้เชฟจะทำอะไรคะ
เป็นแซลมอนสลัดนะครับวันนี้
นี่เชฟเราเริ่มมาไงดีคะ
เอาผักใส่ถ้วยก่อนนะครับผม
ค่ะ ผักนี่คือแล้วแต่ที่เราชอบใช่ไหมคะ
ครับผม นี่เป็นน้ำมันงานะครับผม
ใส่น้ำมันงาลงไปกับปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนนี่ก็คือต้องเป็นเกรดที่เราทานดิบๆได้นะคะ
ครับผม
ปลาแซลมอนดิบนะคะ
นี่เป็นซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวนะคะ
หอมหอมสับครับ
หอมสับนะคะ แล้วก็งาคั่ว งาขาวคั่วนะคะ
ครับผม คนให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ โรยหน้าเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ
ครับผม
ทานคู่กับน้ำสลัดนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เมนูนะคะที่ทานง่าย แล้วก็เป็นปลาแซลมอนนะคะ เป็นสลัดแบบญี่ปุ่นนะคะทำทานง่ายมากเลยทานเองได้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟนะคะสำหรับเมนูอย่างนี้นะคะ เมนูดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วขอขอบคุณนะคะ ร้านอาหารยูเซนนะคะ ซึ่งอยู่ใน Windsor Suite โรงแรม Windsor Suite นะคะที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูญี่ปุ่นนะคะ เด็ดๆอีกเมนูหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะปังขอลาไปก่อนนะคะ ในช่วง Easy Menu ค่ะ
ช่วง Easy English at Home.
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวที่เราจะคุยกันในช่วงต่อไปนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มากจริงๆแล้วก็เหมาะกับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะเดี๋ยวต้อนรับแขกรับเชิญของเราก่อนแล้วเก๋จะบอกว่าเรื่องอะไรค่ะต้อนรับดรวัชรวรรณฤทธิรงค์ปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิธีการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชียค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 จริงๆเราได้ยินได้ฟังมาจากคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับผู้คนทุกเพศทุกวัย
ค่ะ เรื่องอะไรวันนี้
เรื่องของการไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าค่ะ
อ๋ออันนี้ทุกคนต้องไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่แล้วถึงบอกว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วเราก็ไปเที่ยวบางทีไม่เฉพาะห้างในเมืองไทยบางทีก็ไปห้างในต่างประเทศด้วย
นะคะ อืมค่ะ ค่ะ ใช่เพราะทุกคนนี่ in love กับการช้อปปิ้ง ปัญหาคุณเก๋ก็คือแต่ละ department เนี่ยเรียกว่าอะไรบ้างนะ
ใช
เรามาไล่ให้ท่านผู้ชมฟังแต่ละ
่
department ก่อน
อืมเลย
เริ่มจากแผนกชุดชั้นใน ถ้าเราติดคำว่าชุดชั้นในเราต้องถามตัวเองว่าอะไร ชุดชั้นในคือ
ก็ ก็คืออะไรใช่ไหมคะ
อ่าชุดชั้นในคืออะไร ชุดชั้นในคือเสื้อที่ใส่ด้านไหน
อืม ข้างใน
อ่าเสื้อที่ใส่ข้างใน อันนี้ง่ายๆ ชุดชั้นในคือเสื้อที่สวมใส่ด้านในใช่ไหม
ค่ะ อืม
ข้างนอกเราเรียกว่า out อะไร out outer ข้างในเรียกว่า
outer
in
in
inner
inner อาค่ะ
ถูกไหมคะลักษณะอย่างนี้คือภายนอกเนี่ยเรียกอย่างชุดที่เราใส่ภายนอกเรียก outer ข้างในเรียก
อืม
inner นะคะ
อือฮึ
เสื้อชั้นในคือหรือชุดชั้นในคือเสื้อที่สวมใส่ด้านในจบด้วยข้างในก็ขึ้นด้วย inner สวมใส่คือ
อืม
wear เป็น inner wear อย่างเงี้ย
where in แค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้จบแล้ว
ทีนี้ไปอีกแผนกหนึ่งแล้วผู้หญิงก็ชอบรองเท้าแบบ
ค่ะ ครูบอกครูเบื่อคำว่า shoes เพราะว่าศัพท์มันไม่หลากหลาย
อืม ค่ะ
มันเป็น pattern เดิมๆ ซ้ำๆนะคะ ไปพูดกับฝรั่งไป shoe department มันเชย เพราะฉะนั้นอยากได้รองเท้าแบบมีคำศัพท์แบบใหม่ทำไงแก้ปัญหาไง
ค่ะ
ดี ไอ วาย เลย
ก็เราก็จะถามตัวเราเองว่า
ว่า
รองเท้าเอาไว้ทำอะไรถูกไหมคะ
อ่านะคะตอบว่ารองเท้ามีไว้เพื่อ
ก็เอาไว้ ไว้สวมใส่อือฮึ
อ่าไว้ใส่ที่ไหนคะ
ที่เท้าของเรา
อ่าจบด้วยเท้าก็ขึ้นต้นด้วย
ขึ้นด้วยเท้าเหมือนกัน foot ค่ะ
foot ขึ้นด้วย foot ตามด้วยสวมใส่คือ wear รวมกันเป็น
wear
footwear จบ
wear อืม
อันนี้ก็จะเรียกว่า footwear department
อื้อฮือค่ะ
หรือ footwear section
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ได้เออไม่จำเป็นต้องยึดแต่คำว่า footwear department ถ้าไม่ใช้คำว่า
อืม
section ใช้คำว่าอะไรได้อีก ส่วนส่วน แบ่งเป็นอะไร
เออ part ได้ไหมคะ
อ่านะคะ footwear part หรือ
เออ
footwear zone
เอาละค่ะ คราวนี้ถ้าหากว่าใครก็ตามนะคะ อยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะก็สามารถที่จะฝึกได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะมีกฎ สี่ ข้อด้วยกันนี่คือการสะสมคำศัพท์ไว้ในคลังคำศัพท์นะคะ วันนี้ก็คงได้สะสมกันไปบ้างนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองนั้นก็คือการประกอบประโยคนะคะ ให้ถูกตามหลักไวยากรณ์
ค่ะ ต้อง
และข้อที่สามนะคะ วันนี้อาจารย์ก็สอนเช่นเดียวกันก็คือการใช้ศัพท์ที่หลากหลายนะคะ
อืม ค่ะอย่าไปยึดติดกับคำคำเดียว
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
แล้วก็ข้อที่สี่นั่นก็คือการฝึกทำแมปในหัวสมองของเรานะคะเพื่อที่เราจะได้สามารถพูดโต้ตอบกับคู่สนทนาของเราได้ค่ะ
ต้อง อืม นะคะใครฝึกได้บ้างครูเก๋
อ่าตอนนี้ก็จะบอกว่าสามารถจะฝึกได้นะคะ
ค่ะ
เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะแปดถึงสิบห้า
ค่ะ
ปีจะเป็นกลุ่มแรกที่ฝึกด้วยกันสิบห้า
ค่ะ
ปีขึ้นไปจนเอ่อกี่กี่ขวบก็ตาม <laughs> อายุเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ฝึกด้วยกันค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เดี๋ยวใครก็ตามจะอยู่กลุ่มไหนจะสมัครกลุ่มไหนเดี๋ยวถามอาจารย์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
นะคะ ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมค่ะถ้ายังสงสัยติดต่อมาได้นะคะที่ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง นะคะหรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด ถึง แปด ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า ได้ทุกเบอร์เลยนะคะ
เอาละค่ะ ก็ต้องลองฝึกดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับแขกรับเชิญของเราขอบคุณค่ะ
ยินดีมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการ อี ดี ซี สอนโดยปรมาจารย์ผู้คิดค้นการพูดและคิดภาษาอังกฤษจากจิตใต้สำนึกอย่างอัตโนมัติคนแรกของเอเชีย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า สอง หก สาม เจ็ด แปด ตอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า ถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า
Monday, Tuesday. Monday, Tuesday.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลจังหวัดสระบุรีครับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมครับไปเที่ยวชมว่าที่นี่นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างต้องบอกคุณผู้ชมว่านะครับตลาดแห่งนี้เขาเปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นครับ ตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลหรือตลาดท่าน้ำบ้านต้นตาลตั้งอยู่ที่ตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีใกล้วัดต้นตาลริมแม่น้ำป่าสักเป็นตลาดนัดพื้นบ้านแบบทางเหนือของชาวไทยยวนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับชาวไทยยวนที่นี่อพยพจากเชียงแสนมาอาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำป่าสักทั้งยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเอาไว้แรกๆครับที่นี่นั้นเปิดเฉพาะอาทิตย์แรกของเดือนแต่เริ่มมีคนสนใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้จึงเปิดทุกวันอาทิตย์เลยครับบรรยากาศของตลาดนั้นร่มรื่นครับตกแต่งเรียบง่ายแบบทางเหนือจำหน่ายอาหารและขนมพื้นบ้านต่างๆของทางเหนือเช่นผัดหมี่ไทยยวน ถ้าได้ทานคู่กับส้มตำในอำเภอแล้วก็แหมไม่อยากวางช้อนเลยทีเดียวครับน้ำสมุนไพรก็มีนะครับขนมเปียงหรือขนมลิ้นหมา ขนมไข่ปลา อีกทั้งยังมีเครื่องแต่งกายผ้านุ่งห่มผ้าสิ้นทอพื้นบ้านจำหน่ายอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับเคล็ดลับของการมาเที่ยวตลาดท่าน้ำบ้านต้นตาลสระบุรีแห่งนี้นะครับเขาบอกว่าต้องทยอยซื้อของนิดๆหน่อยๆนะฮะเราจะได้ของครบถ้วนเลยและยิ่งเป็นของกินด้วยแล้วแล้วก็นะครับแม่อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับเที่ยวไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุภัตราประคองวงค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ เรื่องของสวยๆงามๆตามธรรมชาติค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของลิปสติกค่ะ เรียวปากของสตรีนั้น ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราก็ควรจะดูแล และที่สำคัญก็คือ ส่วนประกอบของลิปสติก แต่ละอย่างนั้นแต่ละยี่ห้อนั้นมักจะไม่พ้นเรื่องของสารเคมี ทาแล้วปากเป็นแผลบวมขึ้นมาก็มีเพราะแพ้นั่นเอง บางท่านใช้ต่อเนื่องมายาวนาน เรียวปากของคุณ ริมฝีปากของคุณมีความหมองคล้ำจากสารสีที่ใส่ลงไปในเนื้อลิปสติก หรือตะกั่วค่ะ สารตะกั่วนั้นจะมีส่วนผสมในเนื้อลิปสติกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายทีเดียวค่ะ ค่ะขอตอบจดหมายจากผู้ชมทางบ้านค่ะ มาจากคุณจุรีพรนะคะ ริมคลองประปา บางซื่อกรุงเทพค่ะ ชอบแต่งตัวอย่างน้อยก็ต้องทาปากเพื่อให้มีสีสัน แต่พอมาทราบว่าลิปสติกที่เราใช้อยู่เป็นประจำส่วนผสมของสารตะกั่วน่ากลัวมาก เราควรเลือกใช้ลิปสติกอย่างไหนดีคะ ที่ไม่ทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือช่วยไม่ให้ริมฝีปากคล้ำค่ะ คุณเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะ คุณจิรีพรคะ ลองสังเกตนะคะว่า เราใช้ลิปสติกทั่วๆไปนั้น ริมฝีปากของเราจะมีความหมองคล้ำ ยิ่งใช้เวลานานบางท่านอายุมากขึ้นนะคะ จะต้องแต่งหน้าทาปากอยู่ตลอด ออกสังคมตลอด แต่เรียวปากนั้นกลับมีความหมองคล้ำนะคะ เข้มกว่า สีผิวอื่น ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มาจากลิปสติกที่เรารับสารตะกั่วอยู่ตลอดทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเอง ค่ะ เมื่อสะสมเข้าไปในเรียวปาก นะคะ สีก็จะคล้ำกว่าผิวบริเวณอื่น ฉะนั้นลองนะคะ ดิฉันกลับเรียนแล้วว่าลิปสติกดีๆนะคะ เบสของเขาจะทำมาจากสีผึ้งแท้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นตัวรักษาเรียวปาก เขาก็จะปั่นเนื้อทองคำแท้บริสุทธิ์เนี่ยเข้า